น้ำส้มสายชูและน้ำตาลเป็นส่วนผสมหลักที่พยาบาลวิชาชีพสังกัดโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดู่อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดอ้างว่าหากนำไปผสมกับน้ำดื่มตามอัตราส่วนจะสามารถป้องกันโควิด -19 ซึ่งข้อมูลนี้ยังไม่มีการรับรองทางการแพทย์ แต่เป็นการขอความร่วมมือและตกลงร่วมกันในการทดลองเพื่อเป็นทางเลือกและอ้างว่าเคยให้อสม 129 คนทดลองเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคม 2563 ซึ่งวันนี้นายวิรศักดิ์รัตนชัยฤทธิ์ผู้ช่วยสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด นายกฤษฎีชายสวัสดิ์สาธารณสุขอำเภออาจสามารถและทีมงานไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ เบื้องต้นผู้บังคับบัญชาให้ยุติการกระทำดังกล่าวเนื่องจากยังไม่มีการรับรองทางการแพทย์และไม่ได้ผ่านงานวิจัยหรือการพิสูจน์ทราบว่ามีฤทธิ์ในการทำลายเชื้อไวรัสได้จริง ซึ่งอาจจะทำให้ประชาชนเข้าใจผิดจนละเลยการเฝ้าระวังตามมาตรการของคณะกรรมการควบคุมโรค ส่วนพยาบาลวิชาชีพที่นำสูตรน้ำมาเผยแพร่นั้นพร้อมยุติการเผยแพร่สูตรน้ำดื่มป้องกันโควิดไว้ก่อน เพื่อให้เข้าสู่กระบวนการวิจัยให้มีการรับรองผลที่ถูกต้องตามขั้นตอนค่ะ